วันนี้ช่วงเช้าพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี ในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ พร้อมด้วยพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรี ในฐานะรองประธานอนุกรรมการ นางสุพรตรีนรินทร์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.และคณะ เดินทางไปยังโครงการฝายคลองใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลโพรงจระเข้อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง โดยมีนายทรงกรดสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังให้การต้อนรับ ในการนี้องคมนตรีได้รับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานโครงการฝายคลองใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2537 เพื่อช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่หมู่ 1 บ้านยูงงาม และหมู่ 7 บ้านโหลคล้า ตำบลโพรงจระเข้ อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง จำนวน 500 ครัวเรือน ที่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการเพาะปลูกกว่า 2,200 ไร่ โดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้ง โดยในปี 2539 สำนักงานกปร.ได้สนับสนุนงบประมาณให้กรมชลประทานก่อสร้างฝายคอนกรีตเสริมเหล็ก ขนาดสันฝายยาว 20 เมตร สูง 2 เมตร เพื่อเป็นแหล่งเก็บกักน้ำให้แก่ราษฎรได้ใช้ทำการเกษตร ในการนี้องคมนตรีให้ข้อเสนอแนะแนวทางในการสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทรงสืบสาน รักษาและต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อราษฎรอย่างยั่งยืน โอกาสนี้องคมนตรีได้พบปะเยี่ยมเยียนราษฎร และกลุ่มบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ ทั้งได้ร่วมปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนขาว และปลากระแหจำนวน 100,000 ตัว เพื่อเป็นแหล่งโปรตีนสำหรับราษฎรในพื้นที่ ทั้งนี้เนื่องจากฝายดังกล่าวใช้งานมาอย่างยาวนานทำให้เกิดการชำรุดเสียหาย ทางกรมชลประทานจึงได้ดำเนินการปรับปรุงและซ่อมแซม โดยวางแผนดำเนินงานต่อเนื่องระหว่างปี 2567 ถึง 2570 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการส่งน้ำให้แก่ราษฎรทุกครัวเรือนในพื้นที่ต่อไป ในช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังโครงการอ่างเก็บน้ำบ้านห้วยต่อน้อย พร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับไว้ เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2553 เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ตำบลไม้ฝาด ตำบลนาเมืองเพชร และตำบลบ่อหิน อำเภอสิเกา ทั้งนี้ในปี 2561 สำนักงานกปร.ได้สนับสนุนงบประมาณให้กรมชลประทานดำเนินการก่อสร้างจนแล้วเสร็จในปี 2562 ปัจจุบันสามารถส่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค ใช้ทำกิจกรรมทางการเกษตรแก่ราษฎร ในพื้นที่ 3 หมู่บ้านดังกล่าว รวม 1,920 ครัวเรือน ราษฎร 3,810 คน ซึ่งราษฎรในพื้นที่ปลูกไม้ผลหลากหลายชนิด อาทิ ทุเรียน ลองกอง เงาะ และมังคุด สำหรับจังหวัดตรัง มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน 28 โครงการ เป็นโครงการด้านแหล่งน้ำ 24 โครงการ ด้านสวัสดิการสังคมและการศึกษา 3 โครงการ ด้านคมนาคมและสื่อสาร 1 โครงการ โดยหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ได้ร่วมกันสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทรงสืบสาน รักษาและต่อยอด ทุกโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระบรมชนกนาถเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน